กิจกรรมที่เหลือ ที่เหลือหลังจากนั้นเนี่ย มันจะต่อยาก นะครับ มันจะต่อยากไม่ว่าจะเป็นงาน เอ่อ เอ่อ งานผิวถนน งาน เอ่อ งานเสากันตก งาน เอ่อ ไฟฟ้าแสงสว่างอะไรต่างๆเนี่ย มันทำให้ ระยะเวลาที่เหลือเนี่ยน้อยลงไป นะครับ เพราะฉะนั้นผู้วางแผนเนี่ยจะต้อง ต้องคิดทบทวนให้ดี นะครับ ว่ากิจกรรมที่เหลือหลังจากนั้นเนี่ย มันใช้เวลาเท่าไหร่ ในทางปฏิบัติอาจจะต้องลองลองย้อนเวลาดู ย้อนเวลากลับไปว่าไอ้งานที่ต่อต่อจากงาน งานดินเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาเนี่ยน้อยสุดเท่าไหร่ แล้ว ก็ย้อนไปถึงว่าแล้วมันจะสตาร์ท เอ่อเริ่มต้นเนี่ย ในกิจกรรมงานดินเนี่ยควรจะเริ่มเมื่อไหร่ นะครับไอ้พวกนี้มันก็จะพันกันไปถึงเรื่องเอ่อการจัดหาการอะไรต่างๆมากมาย พันกันไปหมด ทุก ทุกทุกเรื่องนะครับ เอ่อ เอ่อขั้นตอน ขั้นตอน การควบคุมงานนะครับผมผมโดยโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมผมก็มักจะใช้เอ่อเรื่องเอ่อของ Plan Do Check Act นะครับว่า ว่าเราจะ ควบคุมงานยังไงนะครับเอ่อเมื่อเมื่อเราวางแผนที่ดีแล้วเนี่ย เราก็เดินตามแผน ไปนะครับเอ่อ Plan Do Check Act เนี่ยในในนี้เนี่ยผมมองว่ามัน มันจะ ควบคุม เอ่อเวลากับต้นทุนเท่านั้นเอง ไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องของการควบคุมงานให้ได้คุณภาพ นะครับ เอ่อก็ก็ตามเอกสารนะครับวางแผนวางแผนเสร็จ เอ่อเราก็ทำการปฏิบัติการในการปฏิบัติการเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยถ้าเกิดเราใส่ ทรัพยากรเข้าไปเนี่ย เอ่อไม่ถูกที่ถูกจังหวะเนี่ยเราก็จะสูญเสียต้นทุน นะครับสูญเสียต้นทุน เอ่อซึ่ง เอ่อมันก็จะมีผลทำให้เงินหมดโดยไม่ได้ผลงาน นะครับเช่นเอ่อเช่น ในช่วงแรกเนี่ยมันมันมันอาจจะมีเรื่องแค่เรื่องสำรวจเรื่องงานไม้งานเหล็กการเตรียมงานเนี่ยแต่ถ้าเกิดเราเราจ้างคนงานเนี่ยเป็นถัวเฉลี่ยทุกเดือนไปเนี่ย อันเนี้ยเตรียมตัวเตรียมตัวเงินหมดกระเป๋า นะครับในช่วงแรกเนี่ย ในเมื่อมีเฉพาะงานสำรวจงานไม้งานเหล็กเนี่ยเราก็จ้างคนไว้สำหรับทำกิจกรรมพวกนี้ เมื่องานมันเดินเข้าไปถึงลักษณะว่าเอ่อเป็นงานรูทีนแล้วเนี่ย อันเนี้ยเราถึงอ่าพอเรามีงบประมาณอยู่ในมือเท่าไหร่เนี่ยอาจจะใช้วิธีการง่ายๆง่ายสุดเลยก็คือหางยาว เอ่อมีเงินอยู่เท่านี้ จะจ้างคนได้กี่คนกี่เดือนยันเสร็จสามสิบกันยา นะครับ เอ่อพอพอเรา ทำอย่างนี้ไปปั๊บเข้ามาถึงกระบวนการตรวจสอบกระบวนการตรวจสอบเนี่ยอย่างอย่างในระบบงานของเราเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของการ รายงานผลงานประจำเดือน นะในทางในทางฝ่ายเหมือนกันฝ่ายก็ต้องปักธงเอาไว้ทุกๆเดือนแต่ละเดือนเนี่ย ควรจะ ได้ผลงานเท่าไหร่ เงินไหลออกไปเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ตามนั้นก็ต้องทำการทำการปรับปรุงแผนมาวิเคราะห์ดูว่า เราผิดพลาดไปตรงไหนอย่างไร ทั้ง ทั้งผลกระทบภายในภายนอกต่างๆนะครับ หลังนั้นก็ทำการ วางแผนใหม่ก็จะวนเป็น เป็นไซเคิลอย่างเงี้ย นะครับ ในส่วนของการการควบคุมคุณภาพ นะครับ ตรงนี้ก็ต้องทำให้ได้ตาม ตามสเปคที่กำหนด นะครับให้ งานเนี่ยสำเร็จลุล่วงครบถ้วนตาม ตามรูปแบบรายการ นะครับเพื่อ เอ่อ จะได้ไม่เป็นการ พอกหางหมู นั้นปีต่อไปก็พอกกันไปพอกกันไปอยู่นะรายงานเท็จกันไปแล้วเสร็จอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โดยประมาณโดยประมาณก็ก็จะมีอย่างเงี้ยคือ ในในทุกๆเรื่องเนี่ยผมผมมองว่าน้องๆ ก็ปฏิบัติงานกัน กันอยู่แล้วล่ะ โดยทฤษฎีโดยโดยขั้นตอนเนี่ยก็ก็มีประมาณนี้นะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าน้องๆก็ยังขาดประสบการณ์ ตรงเนี้ยผมผมเลยมองว่ามันมันจะได้จริงๆเนี่ยก็คือจากการการถามตอบซะมากกว่า นะครับเรื่องเอ่อเรื่องทฤษฎีต่างๆเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันเอ่อเหมือนไปหาอ่านกันได้อะ หาอ่านกันได้โดยโดยตลอดอยู่แล้วเดี๋ยวนี้หนังสือเยอะแยะไปหมดเปิดอยากรู้เรื่องอะไรคีย์เข้าไป ออกมาหมด นะครับ เอ่อ ก็ก็เลยอยากจะให้น้องๆ ถามตอบซะมากกว่า นะครับ ครับก็เชิญน้องๆครับ
เตรียมคนละหนึ่งคำถาม เอาพี่เอกถามก่อนเลยพี่เอกให้พี่เอกคนแรกเลย
โอ้ กำลังคิดเลย ขออนุญาตถามเตรียมการเตรียมงานก่อนก่อสร้างครับพี่ ว่า คือขั้นตอนก่อนก่อสร้างเนี่ยตอนเราลงงานก่อสร้างปีแรกเนี่ย งบประมาณด้านการจัดหาที่ดินน่ะยังมาไม่ครบยังมาไม่ถึง นะครับผมก็อยากจะขอคำแนะนำจากพี่ว่า พี่ทำยังไงเพื่อจะได้เข้าไปใช้พื้นที่ ได้ก่อนครับ พี่คุยกับชาวบ้านยังไงครับขอเป็นความรู้หน่อยครับ
เอาประสบการณ์จริง
ถ้าประสบการณ์จริงครับไม่ต้องบันทึกก็ได้ครับ
ไม่มีบันทึกค่ะวันนี้
เอ่อ เอ่อจริงๆเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันมันมันเป็นเอ่อส่วนหนึ่งมันเป็นเรื่องของนโยบายเรื่องอะไรต่างๆนะครับ เอ่อตอนนี้อ่าตรงนั้นไม่ไม่ว่ากันอ่ายัง อ่ายกตัวอย่างเลยอันนี้พูดพูดเลยแล้วกันนะครับอย่าง เอ่อ แม่พริกก็ดีแม่อ้อนสองก็ดีเนี่ย ยังยังไม่ได้ทำรวเลย นะครับแต่ว่าเราก็ยังสามารถเข้าไปก่อสร้างได้ นะครับไอ้ตรงเนี้ย มันก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อ ศิลปะ <laughs> มันเป็นเรื่องของศิลปะแล้วนะครับเรื่องของความสัมพันธ์ความสัมพันธ์กับ คนในท้องที่ นะครับผู้นำชุมชน นะครับว่าเขาเห็นความ สำคัญของโครงการของเราไหมเราอาจจะ เรื่องการทำส่วนร่วมทั้ง ในรอบทั้งนอกรอบ นะครับ ทำยังไงเขาถึงจะเป็นเห็นประโยชน์และเป็นพวกเรา นะครับ เอกก็จะถามอีกแล้วทำยังไงล่ะ <laughs> นะครับ ในในอย่างในเบื้องต้น ที่ที่เราทำกันมาเนี่ยเราเราต้องเข้าใจ บริบทของผู้นำชุมชน นะครับว่าเขาต้องการอะไรนะครับเราก็พยายามที่จะเข้าไป ไป ไปตอบสนองเขาตรงนั้น นะครับ มีอะไรก็เราก็ช่วยเหลือเขาแม้แต่เรื่องงานงาน งานบวชงานบุญงานทำบุญงานกฐินผ้าป่าอะไรต่างๆเนี่ยผมก็เข้าไปมีส่วนร่วม กับเขาโดยโดยโดยตลอดครับ
สสเลยนะพี่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว <laughs> ตอนนี้ตอนนี้เป็นสว
ถามตาม ใช่
ขออนุญาตเสริมทางพี่วรวัฒน์นิดนึงนะครับ คืองานก่อสร้างเนี่ยอยู่ดีๆไม่ใช่ว่า เราได้รับงบมาแล้วเราไปก่อสร้างได้เลยนะครับ โดยเฉพาะงานของกองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลางเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่การเข้าไปศึกษาผลกระทบ ถ้าเกิดว่ามันไปเกี่ยวข้องกับ พวกป่าไม้อะไรพวกนี้นะครับ อุทยานอะไรพวกนี้ รวมทั้งชาวบ้านที่เขาไปบุกรุกอะไรอยู่เนี่ย ซึ่งบางครั้งเราเข้าไปเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะไปบอกได้ ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่มันผิดชาวบ้านนะครับ แต่ว่าเราทำยังไงที่เราจะไปขอความร่วมมือจากเขาเพื่อให้ งานของเราเนี่ยมัน เริ่มทำได้ในอีก สามสี่ ปีข้างหน้านะครับ มันก็ต้องอาศัยอย่างที่พี่วรวัฒน์ว่าก็คือต้องไปอาศัยความสัมพันธ์กับท้องถิ่นกับผู้นำชุมชนกับชาวบ้าน ไปนำเสนอว่าสิ่งที่เราจะมาทำเนี่ย ในอีก สาม ปี ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยเขาจะได้อะไรนะครับ ความเป็นอยู่เขาจะเป็นยังไง บางครั้ง เราเข้าไปครั้งแรกๆเนี่ยอาจจะมีคนไปยุยงปลุกปั่น ทำ เหมือนกับอะไรไปปั่นกระแสขัดขวางว่าเขาจะมาทำลายนู่นทำลายนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง ในสภาวะปัจจุบันเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันมันไปเร็วมาก ถ้าเกิดว่ามีเรื่องที่จะต้องต่อต้านหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งผลลบเนี่ย มันไปเร็วกว่าผลบวกนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็อย่างที่พี่เขาว่าคือต้องอาศัยความสัมพันธ์ความไว้เนื้อเชื่อใจ ซึ่งกันและกันนะครับ ในเมื่อเราลงไปทำงานในพื้นที่ แต่ตรงนี้ผมอยากให้เป็นความสำคัญอันดับแรกเลยที่พวกเราเวลาเราลงไปทำงานนะครับ เราอยากให้ไปสร้างความสัมพันธ์กับพื้นที่ไว้ เวลาเขามีปัญหาอะไรเนี่ยเขาจะได้บอกเรานะครับ ครับ
มีคำถาม
เอาขอถามเลยนะบรรจุก็ถามได้นะ
ขออนุญาต
บรรจุก็ถาม
หนูขออนุญาตถามคำถาม แรกก่อนที่จะไปคำถามที่สอง <laughs> คือด้วยความที่อยู่บริหารเนาะเราไม่ใช่ช่าง เพราะฉะนั้น แล้วตั้งแต่มาทำงานที่เนี่ยก็ยังไม่เคยออกไปดูหน้างานจริงๆว่าที่เขาสร้างอ่างกันมาออกมาเสร็จหนึ่งตัวเนี่ย เริ่มแรกเนี่ยมันมีแต่ป่าใช่ไหมคะ แล้วกิจกรรมของอ่างเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อย่างแรกคืองานดินใช่ไหมคะ และอย่างต่อไปเนี่ยคือกิจกรรมอะไร หนูอยากทราบตรงเนี้ยค่ะ ถ้าจะอนุเคราะห์เป็นรูปอ่างให้ด้วยก็ได้นะคะ <laughs> คือเออเนี่ยอ่างตัวเนี้ยเออเราทำกิจกรรมงานดินก่อน มันจะไปตรงนี้ตรงนี้จนเสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออยากดูภาพตรงนี้ก่อน
เอ่อ อาคารแต่ละประเภทเนี่ยมันก็จะมีอาคารประกอบอะไรต่างๆมากมายหลากหลายแล้วแต่ ประเภทของอาคารนั้นๆนะครับแต่นี้อันนี้ถามถึงเรื่องอ่างนะครับ รูปลักษณ์ตัดตอนไปเลยได้ได้พื้นที่มาแล้ว นะครับขั้นแรกเลยเนี่ย ได้พื้นที่มาแล้วได้แบบก่อสร้างมาแล้ว นะครับถึงขั้นตอนการก่อสร้างเนี่ยเราต้องเข้าไป ทำการสำรวจ วางแนวให้ระดับวางผังทั้งหมด นะครับ วางผังให้หมด อย่างอย่างอย่างยกตัวอย่าง อาคารทั่วๆไปของอ่างเก็บน้ำเนี่ยมันก็จะมี ท่อเอาเลทหรือหรือท่อส่งน้ำลงลงลำน้ำเดิมนะครับซึ่งซึ่งตัวเนี้ย ก็จะเป็นการ โอเปเรตหรือควบคุมน้ำนะครับ ถ้าเกิดถึงเวลาหน้าแล้งเนี่ยโดยปกติเนี่ย ในการบริหารเนี่ยเราก็จะปิดบาน นะครับปิดบาน เพื่อเพื่อที่สงวนน้ำไว้ในอ่าง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องมีปล่อยลงลำน้ำเดิมบางส่วน เพื่อรักษาระบบนิเวศและรวมถึงว่าทางท้ายน้ำเนี่ยเขาเคยใช้น้ำอยู่ในทุกๆปีเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยน้ำมันน้ำมันก็ยังไปอยู่ทุกๆปีข้างล่างเขาก็ได้ใช้แต่พอเรามาปิดแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ เขาก็จะร้องขอเราก็ต้องเปิดให้เขา นะครับโดยโดยอ่างเก็บน้ำก็จะ ป้องกันอุทกภัยและ แล้วก็บรรเทาภัยแล้งนะครับ รวมถึงอาคาร ท่อส่งน้ำตัวนี้มันก็จะเป็นการควบคุมที่จะส่งน้ำ เข้าสู่ระบบ พื้นที่ชลประทาน ของโครงการนั้นๆด้วยนะครับ อันนี้อาคารตัวนี้ไปละหนึ่งอย่างนะครับ อีกอาคารหนึ่งที่สำคัญของตัวนี้ของตัวอ่างเลยเนี่ยก็คืออาคารระบายน้ำล้น นะครับหรือสปินเวย์ ซึ่งอาคารอาคารระบายน้ำล้นเนี่ย ก็จะเป็นตัว ช่วยในการรักษาความคงทนแข็งแรงของของตัวอาคาร นะครับเมื่อน้ำเมื่อน้ำเต็มอ่างแล้วก็ยังมีฝนตก ฝัดมาเนี่ย เต็มอ่างปั๊บก็จะถูกระบาย ลงสู่อาคารเข้าสู่อาคารระบายน้ำล้นและลงลงสู่ลำน้ำเดิมครับอาคารหลักๆเนี่ยก็ก็จะเป็นอยู่อยู่